กระติ๊บสวนกลับแซบหลังโดนทัวร์ลงปมเม้นไอจีแน็กชาลีเรียกได้ว่าเจอทัวร์ลงแบบรัวๆเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวมากความสามารถอย่างกระติ๊บชวันกรหลังไปคอมเมนต์ในไอจีของแน็กชาลีโดยแน็กชาลีได้ลงคลิปหวานเล่นเปียโนร้องเพลงพร้อม Happy Birthday แฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์โดยบอกว่าดูดีกว่าอีกคู่เยอะ Happy Birthday ค่ะซึ่งก็มีคนบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านคอมเมนต์แทนใจแต่หลายคนก็ไม่โอเคมองว่าทำไมต้องพาดพิงคู่อื่นด้วยทางนี้ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาติงกระติ๊บชวันกรแบบเป็นชุดว่าคุณมีสิทธิ์อะไรเข้าไปคอมเมนต์ว่าดีกว่าอีกคู่หนึ่งเยอะคุณรู้จักเขาหรอโตแล้วนะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆอวยพรฝั่งนี้ได้แล้วจะไปแซะฝั่งนู้นทำไมทำตัวทุเรศสุดฝั่งนู้นไปทำอะไรให้คุณฮะก่อนที่กระติ๊บจะตอบกลับว่าพี่พูดชื่อใครยังอะก่อนที่ล่าสุดวันที่ 6 กันยายนกระติ๊บชวันกรจะออกมาเปิดใจแบบชัดๆว่าอีกคู่ในคอมเมนต์ดังกล่าวนั้นเจ้าตัวหมายถึงคู่ของโฟกัสจิรกุลและเกมกิจเกษมซึ่งสนิทกันและมีผู้จัดการคนเดียวกันนั่นเองเนื่องจากตอนที่ถ่าย IG แล้วเจอคลิปดังกล่าวก็เซอร์ไพรส์ว่าไม่เคยเห็นลุคนี้ต่างกับเพื่อนเราเจมกับโฟกัสยุมหัวกันตลอดเพื่อนในกลุ่มก็เข้าใจกันว่าหมายถึงคู่ของเจมโฟกัสไม่ได้สื่อถึงคู่อื่นแต่อย่างใดเป็นการแซวและแซะเพื่อนตัวเองเท่านั้น